วันนี้พามาชมเป็นเจ้า LEVI'S ห้าศูนย์หนึ่ง ริมแดงนะครับ Made in USA รุ่นฉลอง หนึ่งร้อยสิบ ปีนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของบ้านเราเลย ผมเอามาให้ดู สอง ไซส์นะครับ จะมีไซส์ สามสิบเอ็ด กับไซส์ สี่สิบ เนาะ ซึ่งไซส์ใหญ่เนี่ย ไซส์ สี่สิบ นี่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ นับตัวได้เลยที่เจอตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ได้มา สอง ตัวนะครับ ตัวที่อยู่ในวิดีโอนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ของที่ร้าน ตัวเขาจะมาพร้อมกับป้ายแท็กแล้วก็สมุด lookbook เล่มเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ข้างในก็จะมีรายละเอียด ของประวัติ ของรุ่นนี้ แล้วก็ประวัติของนายรีวายด้วยหลายๆอย่าง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ ยีนรีวายนะครับ จะอยู่ในเล่มนี้ ก็ท่านใดที่ชอบค้นคว้าศึกษาก็ เปิดดูเล่มนี้ไปได้พลางๆนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นไซส์ สามสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมป้ายห้อยเหมือนกัน รู้สึกตัวนี้จะผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ เป็น ต้นปีแรกของการผลิตเลย เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ส่งขายญี่ปุ่นด้วย จะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ มาพร้อมกับป้ายกระดาษ เขาก็จะบอกว่า pattern เป็น หกสิบ โมเดลนะครับ สองตัวนี้ เป็นผ้าดิบริมแดงนะครับ ยังไม่ผ่านการแช่น้ำหรือการซักมาจากโรงงาน ก็สำหรับใครที่ชอบ ผ้าดิบผ้าทราย เป็นเม็ดๆแบบนี้ หนึ่งร้อยสิบ ปีตอบโจทย์นะครับ character ผ้าของเขาจะมีความออก ขนๆอุยๆนิดหน่อย ยิ่งเราเอาไปซักอบกับเครื่องฝาหน้าเนี่ย ผ้าจะ เป็นเม็ดขนทรายชัดเจนเลยนะครับ คล้ายๆอารมณ์เหมือนพวก ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมึกดำหรือพวกหมึกแดงก้านดำประมาณนี้ครับ กางเกงมาด้วยริมแดงนะครับ ปลายขาเดิมเย็บลูกโซ่มาจากโรงงานครับผม ตัวนี้ความยาวทั้งตัว จะอยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า นะครับ ถ้าซัก อบก็จะหดประมาณ สาม นิ้ว จะเหลือความยาวทั้งตัวประมาณไซส์ สี่สิบสาม ประมาณนี้ครับ ไซส์คนไทย เหลือๆเนาะ ส่วนเอวนะครับ หลังจากการซักแช่นะครับ เอวจริง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยใส่ได้ ผมมีบริการซักอบสอยทำตะเข็บให้ด้วย ถ้าไม่กล้าทำเองกลัวมันหดนะครับ จะรวมอยู่ในบริการของที่ร้านด้วย พามาดูกระดุม กระดุมเป็น กระดุม ห้า เม็ดนะครับ รวมทั้งหมด กระดุมเม็ดบนโค้ดกระดุมจะตอกเลข ห้าห้าห้า นะครับ เป็นโค้ดของโรงงานที่อเมริกาเนาะ จะใช้โค้ดนี้นะครับ ทั้งรุ่นนี้จะใช้กระดุมเบอร์นี้ เบอร์ ห้าห้าห้า ตลอดการผลิตนะครับ เขาจะผลิตถึงปีประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ หลังจากนี้จะเป็นการเกิดลายผลิตของ แอล วี ซี กระดุมตองห้า ขึ้นมาละ ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ ปีนี่จะเกิดก่อนนะครับ อ่ะ อีกจุดหนึ่งกระเป๋านะครับ กระเป๋าไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับ สีฟ้าแบบนี้ โลโก้ทุกอย่างเขาจะอยู่ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบ ปีอย่างเงี้ยครับ เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่ารุ่นเดียวที่ทำแบบนี้ ป้าย care tag ระบุ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ โค้ดกระดุมห้าห้า จะมีบอกเสน่ห์ของ Levi's ก็คือตรงนี้ครับ มีบอกปีผลิตมีอะไรหลายอย่างให้เราเล่นเลย สรุปนะครับ จากคลิปนี้เนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ กางเกงตอนนี้ผมมี สอง ตัว มีป้าย สามสิบเอ็ด กับป้าย สี่สิบ นะครับ ป้าย สามสิบเอ็ด เนี่ย คนที่เอวจริง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย ผมทำให้ใส่ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นป้าย สี่สิบ ก็คือคนที่เอวจริง สามสิบแปดถึงสี่สิบ เนี่ย ก็ใส่ได้เหมือนกัน ใครไม่กล้าลงน้ำไม่กล้าแช่เอง ผมมีบริการซักอบสอยตะเข็บ รวมทั้งหมดในราคาแบบไม่บวกเพิ่มค่าบริการซักอบสอยแล้วนะครับ ก็ถ้าใช้ได้หรือกำลังหาอยู่หรือชอบรุ่นนี้อยู่แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวตั้งไว้บนชื่อคลิปเลยเบอร์ติดต่อนะครับ ก็มีความสุขกับการใส่ยีนครับวันนี้จากกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ